ที่นี่วันนี้นะครับ วัดพิพัฒน์มงคล วัดหลวงพ่อทองคำทุ่งเสลี่ยมนะครับ เราก็มาชมความงดงามของวัดนะครับ ที่ท่านสร้างไว้ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะครับ ให้ภาพเล่าเรื่องนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายมือ
หมด หมด ลืมหมด เอาค่ะ
นี่เป็นวิหารเจดีย์พระทองคำนะครับ
หนึ่งสองสาม จริงไม่ต้องไปยืนข้างป้ายอ่ะ ขยับมานี่ขยับขยับมาใกล้ๆเลยคือเห็นตัวด้วยเห็นฉากด้วย
ก็ช่วงนี้ก็เปิดแล้วนะครับก็ทุกท่านสามารถมาเที่ยวได้นะครับ
ขยับมาใกล้ๆเลย มาเลยไม่ต้องเวียนก็ได้ เอออย่างนี้เลย ตัวด้วย หนึ่งสองสาม